สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะคะ กลับมาชมกันต่อกับการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คู่ที่สามในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ กับการแข่งขันในประเภททีมหญิงนะคะ สุพรีมชลบุรีอีเทคค่ะ พบกับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะ โอ้โหเก็บได้ค่ะ จังหวะไหลของชิตพร ได้บูอีกครั้งกับโคราช พัชราพรตีฉลับลอกไปค่ะ ได้แต้มแรกก่อนค่ะสำหรับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซี
เก็บความสดไว้ลงเล่นกับสุพรีมในวันนี้ครับ
หนึ่งเท่ากันค่ะ อุปสรรคมาลึกมากบอลแรกไม่ดีค่ะโคราช เคาะแก้ไปก่อนนะคะสัสุดา แล้วกันนิกาค่ะลูกนี้ขึ้นตีลึกไปด้านหลังนะคะ
โหสู้กันสนุกอะครับแต้มนี้ แต่ก็ไม่มีการขอดูนะครับ แม้ว่าเนี่ยทางสุทัศตาก็จะมองว่าออกก็ตาม
โอ้โหบอลแรกได้ค่ะ เราให้ปลื้มจิตทันทีค่ะลูกนี้
นี่ก็ลอยตัวขึ้นไปฟาดลูกนี้นี่ก็สบายๆอะครับ
ห้าเท่า อัจฉริยาแม่ลูกนี้เกี่ยวได้แล้วไมลีนหยอด ยังเก็บทันค่ะสุพิมอนิกาเอาข้ามมาก่อน โคราชให้บอลสั้นชิตพร ตามกันหน้าตาข่ายอยู่ที่โคราชเอาเขาไว้ค่ะสุพิม ผลักใส่ลูกนี้ ยังเก็บกันได้ค่ะ หยอดคืนมา เหนียวค่ะสุพิม สุทัตตาเอาตรงนั้นแม่ยังเก็บได้ไมลีนโยนข้ามมา สุพิมให้บอลสั้นโอ้โหณัฐพรเหนียวมากค่ะ จังหวะไม่มีนะคะพัชรพร แม่แล้วกลับมาอยู่ที่โคราชให้บอลสั้นชิตพรค่ะตีฉลับบล็อกลงไป
แต้มล้ำค่าครับแต้มนี้แล้วเป็นแต้มปิด technical timeout ด้วยครับโอ้โหสู้กันสนุกจริงๆครับสมกับเป็นบิ๊กแมตช์ในวันนี้ครับที่สองในเซตแรกครับ เนี่ยครับดูครับปิยนุชนี่พยายามจะ ใส่จังหวะเผลอยกไปหลังนะแต่ผู้เล่นโคราชไม่เผลอครับ โอ้ตัดกลับมานี่เป็นบอลเร็วเลยครับ
เปิดพชิตพร โอ้โห แล้วเอสเลยค่ะ
โอ้เอสมาในเวลาที่สำคัญเลยอะครับลูกนี้ครับ เนี่ยแหละครับปิยนุชกับกันนิกาครับโอ้โหก็มั่นใจว่าออกอะครับก็ปล่อยอะครับ เอาแล้วครับ
ยี่สิบสี่สิบแปดค่ะ เซตพอยต์ของโคราช อ่าเข้ามาตีลูกนี้สวยค่ะ
เบรกไว้ได้หนึ่งครับทางสุพรีมครับ
บอลเสิร์ฟของวราพรค่ะ บอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ ตีวางมาโอ้แล้วกลายเป็นแต้มเลยค่ะลูกนี้
เป็นทางโคราชครับปิดไปก่อนครับยี่สิบห้าต่อสิบเก้านะครับ
หนึ่งต่อสองค่ะ หักไปหน่อยค่ะบอลแรก ตกเคาะข้ามมาก่อน โคราชให้ไมลีนอุมาเน้นๆรับล้น บุยครั้งค่ะโคราช ไมลีนเปลี่ยนหยอด โดนจับฟาวก่อนค่ะ นิกาเซิร์ฟ บอลแรกได้สามเมตรอาจมา จังหวะรองอ่ะบอลไม่เด้งขึ้นค่ะ
ทำคะแนนเยอะที่สุดนะครับ เนี่ยครับมาจากสามเมตรกลางฉลับเน็ตเล็กน้อยครับแล้วก็โอ้โหสุภัตตาไพโรจน์นี่ก็
โดนไม่เต็มแขนค่ะ
เจ้าตัวเสียดายอะ
หกต่อห้าค่ะ บอลซ่าอัดมายังเก็บได้ค่ะ วัชราพรโอ้ตีมาลูกนี้แล้วลงค่ะ
ไปกันใหญ่ครับ
ฉีกสองคะแนนแล้วนะคะ เข้ามาตีลูกนี้สลับล้อไปค่ะวรัญญาเอาแต้มกลับมาได้บ้างแล้วค่ะสุพีม เสิร์ฟอีกครั้งค่ะสุทัตตา โอ้เสิร์ฟมาลึกค่ะลูกนี้ระวังค่ะชนกันเอาข้ามมาก่อนนะคะโคราช โอ้ยไม่ทันไหนค่ะนิกามาแต่ยังแตะเป็นแต้มค่ะลูกนี้
เก่งจริงครับกนิกาลูกนี้ครับ
โคราช โอ้เสิร์ฟมาดีค่ะคาริน่า ต้องแก้ไขค่ะ เอาค่ะโคราช ให้มาลูกนี้ตีสลับบอลไปอีกค่ะพัชราพร ยี่สิบเท่ากันค่ะ เสิร์ฟมาค่อนข้างดีค่ะลูกนี้ ไมลีนอัดฉลับบล็อกเก็บได้ค่ะ ปลื้มจิตไหลคืน ติดชาสุดานะคะพัชราพรบิดมายังรองทันค่ะสุพิม แล้วสวนขึ้นมาที่กนิกาโอ้ณัฐพรเก็บได้ พัชราพรตีฉลับบล็อก สุพิมก็เหนียว กนิกาวางมาอีกทียังรองทันให้ไมลีนบิดมาลูกนี้โอ้สุพิมก็เหนียวค่ะ ปลื้มจิตเคาะข้ามไปก่อน โคราชให้ ไมลีนหยอดค่ะลูกนี้ยังข้าม กนิกาอัดฉลับล็อก มาที่พัชราพรวางขึ้นมาอ้าวอยู่ที่โคราชค่ะ บอลสั้นไม่เต็มมือยังเหนียวค่ะโสระยา กานิกาโอ้โหแล้ววางมาเป็นแต้มค่ะคราวนี้
โอ้มันจริงๆครับโอ้โหทั้งสองทีมสุดยอดเลยครับคะแนนนี้ครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา
โอ้โห
คิวมินซี วีซี ขอเปลี่ยนตัว
มาสุดท้ายมาจบที่แต้มของกนิกานะคะ
หมายเลขเจ็ดออก หมายเลขเก้าเข้า
แล้วเป็นการตีลงไปแบบปาดๆนะครับโอ้โหเนี่ยณัฐพรสลบเลยครับโอ้โหแล้ว
กลับมาขึ้น set point อีกครั้งค่ะสุพีมยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ เอาค่ะจะได้บุกค่ะโคราชให้ไหลมาลูกนี้ ตามเก็บทันค่ะสุพีม ได้บุกอีกครั้งค่ะโคราช เลือกให้คาริน่าอีกทีค่ะเรียบร้อย
รอบที่สี่ครับยี่สิบแปดต่อยี่สิบเจ็ดครับ
บอลเสิร์ฟของวัชริยาค่ะ บอลแรกสวย ไมลีนมาจากตรงกลาง อืมแต่ว่าเหมือนจะขอดู challenge ค่ะ
โอ้โค้ชยะมั่นใจเลยนะฮะเพราะว่า ไม่รอให้ลูกตายด้วยครับ โอ้โห เต็มกราฟเลยครับ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โหตายน้ำตื้นไปเองครับทางโคราชครับสุพีมเอาคืนได้ครับโอ้โหด้วยสกอร์มโหฬารเลยครับยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดครับ
ผลการแข่งขันในคู่ที่สองทีมสโมสร
เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งเซตครับในเวลานี้
บอลเสิร์ฟของวรัญญานะคะ ไหมลีนโอ้โหเข้ามาสวยเลยค่ะลูกนี้
ทางโค้ชยะนี่ก็เลือกที่จะใช้งานดาวรุ่งค่อนข้างเยอะนะครับ เปิด
ไหยังข้ามนะคะ เราอาจมาลูกนี้เก็บได้ค่ะสุภัตตา กานิกาสวนคืนณัฐพรก็เหนียว ยกหลังมาไหมลีนต้องแก้ไข สุพิมพ์ให้กานิกาอาจมาอีกทีเก็บได้ค่ะโคราชเล่นบอลสั้นโอ้แล้วไม่ผ่านบล็อกปลื้มจิตค่ะ
landing ไม่ดีจังหวะนี้ก็ตีก็เรียบร้อยครับปลื้มจิตนี่ <laughs> บอล
อืมเสิร์ฟมาบอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ กาญจนาตีมาลูกนี้ยังรองได้ค่ะสุพิมพ์ สุภัตตาหยอด ยังเก็บได้ ผลักใส่เลยค่ะลูกนี้ อ่าต้องโยนข้ามมาก่อนเอาค่ะโคราชเลือกบอลสั้นคาริน่าค่ะเรียบร้อยถึงตะวันเสิร์ฟต่อ บอลสั้นมาโอ้ยังเกี่ยวทันค่ะสุพิมพ์ กานิกาอัดมาลูกนี้อ่าล้นมาที่สุพิมพ์อีกครั้งวรัญญาโอ้สู้มาลูกนี้ ยังไงคะ
ยังให้เป็นโคราชครับ แต่ว่า
Ball in or out.
อ่าขอดูค่ะทางโคราชว่าลงหรือเปล่านะคะลูกเมื่อสักครู่
เมื่อกี้ผู้ตัดสินเหมือนผายมือไปทางโคราชนะครับแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนใจครับโคราชก็เลยขอดูครับโอ้แต่ออกเยอะครับ เรียบร้อยครับสุพรีมครับปิดเซตที่สามไปครับยี่สิบห้าต่อสิบสี่ครับออกนำสองต่อหนึ่งเซตครับ
อืมไม่ดีค่ะบอลได้ห่างไป โอ้แล้วกานิกาแก้มาเป็นแต้มอีกค่ะไม่อยู่นะโคราชอยู่ในช่วงต้นเซตเท่านั้น บอลเสิร์ฟของนกยุงโอ
อืม้
แล้วเสิร์ฟ ace เลยค่ะนกยุง โอ้โหเดี๋ยวดูค่ะบอลเสิร์ฟ
ปิยนุชเช็คว่าจะออกอะครับแล้วก็ ร้องขึ้นมา
เสิร์ฟค่ะคาริน่า โอ้เสิร์ฟลึกมา วรัญญาอัดติดบล็อกค่ะโอ้โหแล้วลงแดนตัวเอง โอ้บอลแรกได้ค่ะเล่นสั้นยังเก็บกันทันค่ะสุพิม วรัญญาต้องแก้ไข โคราชให้วณิชยาสวนจากแดนหลังรับล้นแล้วเคาะคืนมาหาเก็บได้ค่ะสุพิมให้กนิกา ไหลมาอู้ยังเกี่ยวได้ค่ะสุพรีม กานิกาเคาะมาก่อน โคราช แหมเสียจังหวะกันไปค่ะเอาแล้วสวนเร็วยังเก็บทันค่ะ วนิชยา อาจจะแลบลอกไปอะคราวนี้
ทุลักทุเลครับแต้มนี้ของทางโคราชครับวิ่งชนกันระเนระนาดครับ
แรกสวยเล่นสั้นมาเก็บได้ค่ะวนิชยาอาจมาติดบล็อกได้บุยอีกครั้งค่ะโคราชวนิชยาอีกทียังติดบล็อก อุ้ยเอาข้ามไปได้กับบอลสาม สุพรีมให้ปลื้มจิตมาไม่เต็มมือ โคราชให้วนิชยาอาจฉลับบล็อกอ๋อเราลอยออกไปค่ะเท่านั้นนะคะ พอได้พอได้ค่ะ โอ้ยแล้วสุชตาเข้ามาตีลูกนี้
ระยะห่างยังอยู่ที่สองคะแนนครับ วันนี้ทั้งสองโค้ชนี่ก็มีหมาก หมากเด็ดกัน
กนิกาอาจมาลูกนี้เอาค่ะโคราช ยกมาที่พัชราพรโอ้ยังเก็บกันทันค่ะสุพรีม อันเดอร์ข้ามมา แล้วโคราชได้สวนโดยชิตพรโอ้โหเหนียวค่ะโสรยา ตั้งมาหลังให้กนิกาค่ะตีสลับบล็อกลงไป เข้ามาตีด้านในโอ้โหลูกนี้แหมเห็นบล็อกมานะคะเปลี่ยนเป็นหยอดแทนค่ะบอลเสิร์ฟของชิตพรค่ะ อุ้ยอัดหนักมากค่ะลูกนี้ยังเก็บทันค่ะโคราช โยนข้ามมาก่อนนะคะ ปืมจิตไหลมาเรียบร้อยค่ะ
โอ้โหแล้วขึ้นไปตั้ง match point เลยครับทางสุพรีมชลบุรีอีเทคครับยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ดก็เป็นสาม match point ครับต้องการแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับเพื่อปิดแมตช์นี้ครับ ส่วนโคราชต้องการสามคะแนนนะครับเพื่อดึงไป deuce ให้ได้ครับ
อืมเรากดลูกนี้ เสิร์ฟคาซาเวต้า โอ้ยเดี๋ยวบอลแรกไม่ดีค่ะ ตีข้ามมาเก็บได้เอาค่ะโคราช เหลือสามเมตรโอ้โหแล้วยังไงคะ อาได้ค่ะกรรมการให้เป็นทัชบล็อกค่ะ
เอาสิครับโอ้โหลูกนี้ แฟนโคราชนี่ใจคอตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลยครับ <laughs> เพราะว่าลูกเนี่ยมันออกนะครับแต่มันยังโชคดีครับที่ไปเกี่ยวมือของผู้เล่นสุพรีมครับโอ้ขึ้นมาแล้วครับยี่สิบสามต่อยี่สิบสี่ครับ
เสิร์ฟต่อค่ะซาเวต้า พัตตาอาจฉลับบล็อกค่ะเรียบร้อย
โอ้แล้วเอาจนได้ครับที่สุดแล้วนี่ก็เป็นทางสุพรีมครับที่ปิดเกมเอาชนะไปได้ครับสามต่อหนึ่งเซตครับแพ้ไปก่อนเซตแรกสิบเก้าต่อยี่สิบห้านะครับแล้วก็กลับมาเอาชนะยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบห้าต่อสิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามครับ